สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกเพจพี่กัลนะคะ แล้วก็ YouTube พี่กัลนมแม่ค่ะ วันนี้พี่กัลมาไลฟ์ให้ความรู้นะคะ เข้ามาแล้วอยากให้กล่าวทักทายค่ะ กดไลค์ค่ะ กดแชร์ค่ะ กดหัวใจค่ะ เป็นกำลังใจดีๆนะคะ ในการไลฟ์ให้กับพี่กัลค่ะ เรามาไลฟ์เรื่องของการปั๊มนม ใครมีปัญหาเรื่องของการปั๊มนมไหมนะคะ คุณแม่ที่เข้ามามีปัญหาเรื่องของการปั๊มนมไหม อ่ะ ปัญหาปั๊มนมอาจจะไม่มี ถ้าเป็นปัญหาเรื่องของน้ำนมพุ่ง ลูกกินนมแล้วชอบสำลักนมนะคะ ลูกมีปัญหาถ่ายกระปิดกระปอยนะคะ ลูกมีปัญหาเรื่องของท้องอืด นะคะ ลูกมีปัญหาในเรื่องของ กินเต้าแล้วหงุดหงิดนะคะ หรือว่าบางคนไม่ยอมดูดเต้าเลย หรือบางคนแกล้งหลับ ใครมีปัญหานี้ไหมนะคะ หรือคุณแม่ที่มีปัญหาท่อน้ำนมตันบ่อย เต้านมอักเสบบ่อยนะคะ ต้องมาฟังคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเผื่อว่ากำลังเป็นปัญหานี้อยู่ค่ะ ทำไมพี่กัลต้องมาพูดถึงเรื่องนี้คะ ปัญหาการปั๊มนม ทำไมต้องแบบไหนเรียกว่าพอดีนะคะ แล้วก็ทำไมเราถึงไม่อยากให้เกิดปัญหาเรื่องของน้ำนมเยอะ เพราะอะไรนะคะ กรณีที่คุณแม่นะคะ ปั๊มนมไม่พอดี นะคะ ก็จะส่งผลให้มีน้ำนมมาก พอมีน้ำนมมากก็จะเกิดปัญหาดังต่อไปนี้ค่ะ ปัญหาด้านลูกก่อนเลย ด้านลูกนะคะ น้ำนมแม่มักจะพุ่ง พุ่งปุ๊บลูกก็จะมีโอกาสสำลัก ลูกก็จะไม่เอาเต้าแม่ หงุดหงิดเวลาเข้าเต้า บางคนสงสัยพี่กัลหนูก็มีน้ำนมขวดหนูก็ไม่เคยป้อน ทำไมลูกหนูไม่ยอมเข้าเต้าคะ หรือบางครั้งเด็กก็จะแกล้งหลับ ถ้าแม่น้ำนมไหลมากๆ เด็กบางคนคือแกล้งหลับไปเลยนะคะ เพราะไม่ต้องดูดนมมันก็ไหลติ๊กติ๊กติ๊กเข้าปากเองนะคะ แถมลูกยังมีโอกาสท้องอืด เพราะว่าเวลาที่แม่มีน้ำนมมากเกินไปเนี่ย น้ำนม ส่วนหน้าเนี่ยมันจะเยอะ พอน้ำนมส่วนหน้าเยอะปุ๊บ มันจะเป็นน้ำนมที่ไหลเร็ว นมใสๆไหลเร็ว ไหลลงสู่กระเพาะเร็ว ลูก ก็จะเกิดปัญหาท้องอืดได้ เกิดปัญหาท้องอืด เกิดปัญหาถ่ายกระปิดกระปอยนะคะ กินนมไม่อิ่ม กินแป๊บเดียวตื่น บางคนถ่ายเป็นปนเลือดได้นะคะ สำหรับปัญหาที่ลูกได้รับนมส่วนหน้ามากเกินไปจากที่แม่มีน้ำนมมากนะคะ ลูกดูดเท่าไหร่ก็ไม่เกลี้ยงเต้า จะส่งผลอะไรต่อด้านแม่บ้าง ด้านแม่ค่ะ คุณแม่จะสังเกตว่าเต้านมของคุณแม่เนี่ยคัดบ่อย คัดบ่อยนะคะ ท่อน้ำนมตัน เต้านมอักเสบนะคะ และที่สำคัญค่ะ คุณแม่ก็จะเหนื่อยล้าจากการระบายน้ำนม เพราะว่า อีกสองแป๊บเดียวคัดอีกแล้ว เพิ่งปั๊มเสร็จ เอ้า คัดอีกแล้วค่ะพี่กัล หนูวันๆหนูไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะ หนูวนกับการระบายน้ำนมแบบนี้เป็นต้นนะคะ จึงวันนี้จะมาบอกว่าแล้วควรจะปั๊มแบบไหนที่เรียกว่าพอดี อะไรมากไปก็ไม่ดีเนาะ อะไรน้อยไปก็ไม่ดีนะคะ สวัสดี 120 ท่าน เย้ ถึง 120 ท่านแล้ว ดีใจจังนะคะ กลัวแบบว่ายังเดินทางไม่ถึงบ้าน แต่ว่าพอดีพี่กัลสะดวกช่วงเวลานี้นะคะ มาต่อค่ะ ปั๊มแบบไหนเรียกว่าพอดีนะคะ 1 เริ่มปั๊มเมื่อไหร่ เราจะเริ่มปั๊มนมกันเมื่อไหร่ดีคะ ข้อแรกนะคะ กรณีที่ลูกของคุณแม่ดูดเต้านมได้ดี ดูดได้ดีคือแบบไหน อันเนี้ยดูดได้ดีคือแบบไหน พี่กัลก็กลัวว่าคุณแม่จะ ไม่เข้าใจก็เตรียมคำอธิบายมาไว้ให้ ดูดได้ดี ดูดมีประสิทธิภาพคือ เวลาลูกดูดนม ลูกจะต้องอ้าปากกว้างๆค่ะ อ้าปากกว้างๆค่ะ คางของลูกเนี่ยต้องชิดเต้านม คางเนี่ยต้องกดไปที่เต้านมนะคะ ปากล่าง ปากบน ปากต้อง ปากบานออกนะคะ จะลักษณะคล้ายปากปลาทองนะคะ หรือว่าปากที่ฉีดฟิลเลอร์นะคะ เห็นลานนมล่างมากกว่าลานนมบน อันไหนเรียกว่าลานนม อันนี้เรียกว่าลานนมนะคะ ป้านสีน้ำตาลเนี่ยค่ะ เห็นลานนมล่าง เห็นหน้า ขอโทษนะคะ พูดผิด เห็นลานนมบนมากกว่าลานนมล่าง หมายความว่าลูกต้องอมลานนมส่วนล่างมากกว่าด้านบนนะคะ กรณีที่แม่มีลานนมแบบขนาดปกตินะ คือประมาณสัก3เซนจากหัวนมนะคะ 2-3 เซน เวลาที่ลูกดูดเต้านมแม่แล้วแม่ไม่รู้สึกเจ็บหัวนมนะคะ ลูกดูดเป็นจังหวะ ลึกๆนะคะ ดูดลึกๆเป็นจังหวะ บางครั้งจะมองเห็นเต้านมกระเพื่อมด้วยนะคะ แล้วก็มีการหยุดดูดเป็นพักๆนะคะ เวลาดูดนมแก้มลูกไม่บุ๋ม กรณีที่เด็กดูดนมแล้วแก้มบุ๋มเข้าแบบเนี้ย อย่างเงี้ย แสดงว่าลูกดูดไม่ถูกวิธีนะ ขณะที่ลูกดูดนมเนี่ยแม่อาจจะสังเกตเห็นว่าลูกมีการกลืนน้ำนมโดยสังเกตโดยการดูที่คอของลูก เหมือนเรากลืนน้ำลาย แบบนี้เป็นต้นนะคะ เวลาที่ลูกดูดนมยังมีน้ำนมอีกข้างหนึ่งไหล แสดงว่ามีการกระตุ้นที่ดี ออกซิโตซินหลั่งนะคะ หลังดูดนมเต้านมของเรานิ่มยวบ นะคะ อันนี้แสดงว่าลูกของคุณแม่ดูดดีนะคะ เริ่มปั๊มเมื่อไหร่กรณีที่ลูกคุณแม่ดูดเต้านมดี ที่คุณแม่ต้องปั๊มเพราะว่าคุณแม่ต้องทำสต็อกเนาะ อันนี้ต้องบอกก่อนนิดนึงนะคะ ถ้าคุณแม่ที่ต้องทำสต็อกเนี่ย ให้เริ่มปั๊มในช่วง 2-3 สัปดาห์แรก หลังจาก 2-3 สัปดาห์แรก หลังคลอด หรือว่าอายุลูกเนี่ย 2-3 สัปดาห์ไปแล้วค่ะ เพราะอะไรไม่ให้ปั๊มเร็ว 1 น้ำนมมันก็จะมากเกินไป การปั๊มเร็วบางทีจะทำให้คุณแม่เจ็บหัวนม แล้วเวลาลูกดูดเต้าก็พลอยเจ็บหัวนมไปด้วย ก็ขัดขวางการดูดเต้าของลูกนะคะ เพราะเจ็บหัวนมปุ๊บแม่ก็ไม่อยากให้ลูกดูดเต้า น้ำนมมากเกินไปเนาะ ลูกแม่เจ็บหัวนมขัดขวางการดูดเต้า แล้วอีกอย่างหนึ่งคือช่วง 2-3 สัปดาห์แรกมันเป็นช่วงปรับตัว คุณแม่เนี่ยก็ยังเหนื่อยล้าอ่อนเพลียค่ะ การไปปั๊มนมโหมปั๊มนมมันก็ยิ่งทำให้เหนื่อยล้าอ่อนเพลียน้ำนมก็จะลดลงด้วยนะคะ ดังนั้นนะคะ แรกเกิดถึงประมาณ 2-3 สัปดาห์แรกไม่ต้องปั๊มนม แต่แล้ว 2-3 สัปดาห์ของพี่กัลเนี่ยดูยังไง สมมติว่าแม่คลอดมา 2 สัปดาห์แล้ว แม่หายเหนื่อยแล้ว ลูกดูดเต้าได้ดี ดูดแล้วหลับได้นาน 3 ชั่วโมงนะคะ น้ำนมแม่ดูเหมือนจะเหลือหลังจากลูกดูด อันนี้เราก็เริ่มปั๊มได้เลยนะคะ ข้อที่2ค่ะหากลูกดูดไม่ดีเริ่มปั๊มเมื่อไหร่กรณีลูกดูดไม่ดี ลูกเป็นทารกที่ไปอยู่กับหมอเด็กนะคะลูกกับแม่ไม่ได้อยู่ด้วยกันนะคะไม่ได้อยู่ห้องเดียวกันนะคะลูกมีพังผืดใต้ลิ้น ลูกน้ำหนักตัวน้อยกว่า 2,500 กรัมลูกคลอดก่อนกำหนดลูก กรณีกลุ่มนี้คลอดก่อนกำหนดน้ำหนักน้อยในเด็กเขาจะดูดเบาดูดไม่ค่อยมีประสิทธิภาพนะคะ ทารกลูกติดหลับระหว่างดูดนะคะอันนี้เราสามารถปั๊มได้หลังคลอด นะคะได้คำตอบแล้วเราจะเริ่มปั๊มนมเมื่อไหร่ ปั๊มบ่อยแค่ไหนคะพี่กัล ถึงจะพอดีนะคะกรณีลูกดูดเต้าได้ดีกลับไปฟังข้างบนเนาะที่พี่กัลบอกว่าลูกดูดเต้าได้ดีคือแบบไหนเนาะให้แม่ปั๊มแค่วันละ 3-4 รอบนะคะ ไม่ต้องปั๊มทุก3ชั่วโมงวันละ8ครั้งนะคะ เพราะอะไรเพราะพี่กัลพบว่าคุณแม่เนี่ยคิดว่าเราต้องปั๊มนมทุก3ชั่วโมงแล้วก็วันหนึ่ง8รอบลูกดูดเต้าอีกลูกดูดเต้าลูกดูดเต้าเสร็จปั๊มนมลูกดูดเต้าเสร็จปั๊มนมปั๊มนมเสร็จลูกดูดเต้าวนไปวนมาอย่างนี้แล้วแม่จะเอาเวลาไหนพักคะร่างกายมันล้าแล้วก็อ่อนเพลียก็จะทำให้น้ำนมน้อยไปด้วยนะคะ แม่เองก็ไม่ไหวไม่มีความสุข ต้องอธิบายก่อนว่าการนับรอบปั๊มหมายถึงอะไรการนับรอบปั๊มหมายถึงการนับรอบระบายน้ำนมแต่ส่วนใหญ่เราจะเรียกว่ารอบปั๊มไงคนก็คิดว่านับแต่ปั๊มนมแต่จริงๆแล้วเป็นการนับรอบระบายน้ำนมการระบายน้ำนมคือการให้ลูกดูดเต้า การปั๊มนมการบีบน้ำนม อันนี้นะคะคือการระบายน้ำนมดังนั้นค่ะไม่ว่าจะปั๊มนมบีบนมลูกดูดนมอันนี้นะคะเราสามารถนับรวมกันได้เลยนะคะเช่น รอบ10โมงแม่ให้ลูกดูด แม่ก็ต้องนับเป็น1รอบนะคะคือนับรอบแบบนี้ดังนั้นไม่ใช่ว่าปั๊มก็8รอบลูกก็ดูดวันละ8ครั้งรวมกันทั้งหมด16ครั้งอันนั้นไม่ใช่นะคะ สามารถนับรวมกันได้เลยดังนั้นวันหนึ่งพี่กัลก็แนะนำว่าถ้าแม่จะต้องทำสต็อกหรือจะปั๊มนมทำสต็อกเนี่ยกรณีลูกดูดเต้าได้ดีก็ปั๊มแค่วันละ 3-4 รอบพอนะคะ นะคะเมื่องั้นแม่จะเพลียเกินไปนะคะ2ค่ะกรณีลูกไม่ได้ดูดเต้าเนาะที่พี่กัลบอกเมื่อกี้นะลูกไม่ได้อยู่กับแม่ลูกคลอดก่อนกำหนดลูกเด็กป่วยลูก ดูดไม่ดีอะนะ เราให้ปั๊มนมทุก3ชั่วโมงวันละ8รอบ นะคะ แล้วปั๊มนานเท่าไหร่คะพี่กัลถึงจะพอดีปั๊มนานเท่าไหร่ กรณีที่ลูกดูดเต้าแล้วปั๊มวันละ 3-4 รอบนี้พี่กัลแนะนำว่าให้ปั๊มประมาณ 10-15 นาที หลังลูกดูด ใช้คำว่าหลังลูกดูดนะคะวิธีการนี้พี่กัลว่าเป็นการเหนื่อยน้อยสุดเพราะว่าลูกดูดเต้าเสร็จส่งคุณพ่ออุ้มเลอหรือคุณยายอุ้มเลอแม่ก็ปั๊มต่อสัก 10-15 นาทีเสร็จแล้วคุณแม่ก็ไปทำกินข้าวอาบน้ำอาบท่าเล่นกับลูกนะคะพอถึงรอบลูกดูดก็เอามาลูกดูดเต้าก่อนแล้วก็ปั๊ม 10-15 นาทีต่อแค่นี้พอนะคะ ไม่ได้น้ำนมก็ไม่ต้องซีเรียสนะช่วงแรกนะคะเรากำลังหลอกร่างกายอยู่ว่า ต้องการน้ำนมเพิ่มมากขึ้นลูกฉันดูดนานขึ้นอะไรอย่างนี้นะคะสักพักหนึ่งประมาณ 1-2 อาทิตย์มันถึงจะเริ่มผลิตเพิ่มขึ้นนะ ถ้าลูกไม่ดูดเต้าให้ปั๊มประมาณ20นาทีแล้วบีบมือตามค่ะการบีบมือเนี่ยสำคัญมากนะคะการบีบมือจะทำให้น้ำนมแม่เนี่ยเกลี้ยงเต้าได้น้ำนมส่วนท้ายเวลาที่เราบีบ นมด้วยมือน้ำนมมันจะออกสังเกตดูว่ามันจะข้นๆออกมานะคะอันนี้ซึ่งเป็นน้ำนมส่วนท้ายซึ่งดีมากแล้วก็ยิ่งบีบมือแม่ก็จะยิ่งมีน้ำนมมากบีบมือตามหลังปั๊มนมนะแม่จะเพิ่มน้ำนมได้ด้วยนะคะ แล้วทำ PP ดีไหมคะพี่การหนูเห็นว่าทำ PP น้ำนมหนูจะเยอะทำดีไหม เรากำลังพูดกันถึงเรื่องของการปั๊มนมพอดีนะคะการทำ PP มีไว้ทำอะไรการทำ PP หรือการทำ power pumping ใช้กรณีที่แม่มีน้ำนมน้อยค่ะ นะคะน้ำนมน้อยต้องการกู้น้ำนมนะคะ ยังไม่มีสต็อกเลยค่ะพี่การลูกดูดพอดีเลยแต่หนูยังอยากต้องทำสต็อกเพราะเดี๋ยวหนูจะไปทำงานแล้วค่ะเดือนหน้าอะไรอย่างเงี้ยโอเคอันนั้นใช้ทำ PP ได้แต่ถ้าแม่มีสต็อกแล้วน้ำนมมาดีแล้วแม่ไม่ต้องไปทำ PP ให้เหนื่อยนะคะการทำ PP มันเหนื่อยเนาะ ทำ PP ก็ทำไม่ต้องทุกรอบด้วยซ้ำทำวันละแค่ 1-2 รอบพอค่ะ นะคะ อีกข้อหนึ่งกินอาหารหรืออาหารเสริมเพิ่มน้ำนมดีไหม นะคะ กรณีน้ำนมมาดีแล้วนะคะ ไม่มีปัญหาน้ำนมน้อยน้ำนมไหลช้าน้ำนมไม่พอไม่จำเป็นจะต้องไปกินอาหารเสริมเพิ่มน้ำนมใดๆนะคะขณะเดียวกันถ้าเราเริ่มมีปัญหาน้ำนมมากสังเกตว่าลูกกลืนไม่ทันน้ำนมแม่คัดเต้าบ่อยแม่เริ่มเป็นท่อตันและเอานมออกไม่เกลี้ยงเต้าและอันนี้ให้เราหยุด อาหารยาอาหารเสริมเพิ่มน้ำนมทุกตัวนะคะ จะได้แก้ปัญหาเรื่องของน้ำนมมากเกินไปโอเคสำหรับความรู้เรื่องของนมแม่ที่นำมาฝากนะคะจากการที่ได้ไปเจอเคสมาแล้วก็รู้สึกว่าอยากจะมาแบ่งปันให้กับคุณแม่นะคะ ขอบคุณทุกการไลค์การแชร์เดี๋ยวมีคอนเทนต์อะไรดีๆก็จะมาไลฟ์กันหน้าเพจพี่กัลนะคะติดตามความรู้ดีๆหน้าเพจพี่กัลแล้วก็ YouTube พี่กัลนมแม่นะคะวันนี้ขอบคุณทุกการไลค์นะคะการแชร์ค่ะพี่กัลไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ